สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel นะคะ วันนี้จะมาสาธิตเพื่อนๆในการทำฝรั่งหยีค่ะเพื่อนค่ะ ฝรั่งหยีวันนี้นะคะ เราจะนำฝรั่งเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วมาฝานชิ้นให้เพื่อนดูนะคะ ในขั้นตอนต่อไปว่ามีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวไปล้างฝรั่งก่อนนะคะ เพื่อนคะ หลังจากที่เรานำฝรั่งไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการหั่นกันค่ะ วิธีการของการหั่นเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะหั่นเราก็เตรียมน้ำตาลเพื่อนนะคะ น้ำตาลทราย เกลือค่ะนะคะ เพราะว่าเราหั่นเสร็จแล้วเราจะโรยเกลือโรยน้ำตาลไปด้วยเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะคะ แล้วก็เนื้อผลไม้จะได้ชุ่มไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราทำฝรั่งเนี้ย 3 โล เพื่อนดูนี่นะคะ ฝรั่งที่เราจะนำมาทำนะคะ เราก็หั่นผ่าครึ่งเลยค่ะนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้เพื่อนตัดตรงนี้ค่ะ เอาไส้ออกนะคะเพื่อนค่ะ ไส้นะคะ เอาช้อนตัดนะคะ เอาไส้ออกให้หมดนะ เวลาเราเลือกฝรั่งมาทำเนี่ยนะคะ เลือกแก่จัดๆนะคะ แต่ยังไม่สุกนะคะ เพราะว่าทำออกมาแล้วเนี่ยจะหวานค่ะนะคะ รสชาติจะดีกว่าฝรั่งไม่แก่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย วิธีการหั่น เพื่อนจะหั่นขวางหรือหั่นตามยาวก็ได้นะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ1เซนนะเพื่อนนะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ1เซนนะคะ หรือน้อยกว่าเซนก็ได้ค่ะนะคะ ชิ้นระดับนี้นะคะ เพราะว่าถ้าชิ้นเล็กมากตากออกมาแล้วเนี่ยจะบางค่ะนะคะ ใช้วิธีการโรยน้ำตาลกับเกลือนะคะ ทยอยโรยลงไปก่อนเลยค่ะ ชั้นหนึ่ง นะคะชั้นแรกเนี่ยเราโรยไปก่อนเลยนะคะ โรยน้ำตาล เกลือค่ะเพื่อน นะคะ เราโรยแบบนี้แล้วนะคะ เราเขย่าเลยค่ะ นะคะ เขย่าแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ทำชั้นต่อไปนะคะ เนี่ยเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำชั้นต่อไป เพื่อนคะ เรามาดูนะคะเนื้อฝรั่ง ถ้าเราเจอ ที่เขาเป็นปัญหาแบบนี้นะคะกระด้างกระด้างเนี่ย เพื่อนพยายามขูดออกให้หมดนะคะ ใช้ช้อนขูดออกให้หมดค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนื้อฝ่อแล้วเนี่ยตากไปก็ไม่อร่อยนะคะ เราจะขูดออก นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะฝรั่งที่เราได้มาเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาจะฝ่อไม่ฝ่อนะคะ ให้เขาสะอาดแบบนี้เลยนะคะเลือกมา ฝรั่งหยีนี่นะเพื่อนนะ สูตรนี้อยากให้ชาวไร่ชาวสวนเจอจัง อยากเขาดูนะคะเพราะว่า คนที่ทำคุ้ม นะคะก็คือชาวไร่ชาวสวน เพราะอะไรเพราะของเขาเอง นะคะให้เขาทำช่วงที่ฝรั่งถูก นะคะแล้วฝรั่งหยีนี่ราคาไม่ถูกเลยนะคะ ค่อนข้างแพงค่ะเพื่อน ทำออกมาแล้วเนี่ย วันนั้นไปซื้อมาครึ่งโล100 กว่าบาท นะคะ ช่วงฝรั่งถูกนะคะ โลละ5 บาท6 บาทเนี่ย เอามาแปรรูปแบบนี้จะคุ้มมากค่ะ นะคะแต่ถ้าโลละ20ขึ้นไปไม่ต้องทำเลยค่ะ เพราะว่ามันเหลือนิดเดียวนะคะแล้วก็เสียเวลา ขายเป็นโลดีกว่า ถ้าถูกๆไม่แพงอ่ะนะคะ ทำเลยขายนะคะ อันนี้ซื้อมาสาธิตนี่4 โล 100นะคะ ถ้าทำขายไม่คุ้มค่ะ เพราะเขาเหลือน้อย นะคะ พอได้อีกชั้นที่สองแบบนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนก็โรยเลยนะคะโรยเกลือ นะคะใช้มือโรยก็ได้ค่ะจะได้ทั่วๆนะคะใช้มือโรยทำ นะคะ น้ำตาลกับเพื่อน ที่เราไม่ต้มน้ำเชื่อมใส่นะคะเพราะว่า เวลามาแช่แล้วเนี่ยเราต้องการให้ น้ำจากฝรั่งเนี่ยเขาออก นะคะ เขาถูกดูดออกจากด้วยน้ำตาลกับด้วยเกลือนะคะ เขาแบบนี้นะคะ เพื่อนคะนี่เรา ได้แช่ไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ ฝรั่งเนี่ยนะคะหลังจากโรยเกลือโรยน้ำตาลไว้แล้วเนี่ย นะคะ เราจะต้องมาขยับเขานะคะทุก6ชั่วโมง นะคะให้เขากลับไปกลับมานะคะ ฉะนั้นแล้วที่จะสะดวกที่สุด นะคะ เราจะใช้วิธีการใส่ถุงพลาสติกไว้เลยค่ะ ถึงเวลาก็มาขยับ นะคะ เพื่อจะเห็นน้ำนะคะเนี่ยน้ำออกมาแล้วเนี่ยค่ะ นะคะเพราะว่าเราแช่ไว้เนี่ย24ชั่วโมงนะคะถึงจะออกมาตาก นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราใส่น้ำตาลไปแล้วประมาณ200กรัมนะคะ เพื่อนดูนะคะ เรา ผสมใส่ถุงผ่านไปแล้วนะคะนี้ผ่านไปแค่2 ชั่วโมงค่ะ นะคะ น้ำ ของฝรั่งก็จะออกมาระดับหนึ่ง นะคะดูนะคะ นี่เพื่อนออกมาเยอะเลยค่ะ นะคะถุงนี้เราจะทำโป่งๆไว้นะคะเพื่อนก็ขยับไปขยับมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ขยับไปขยับมาแบบนี้ นะคะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะคะ เราจะทำแบบนี้24 ชั่วโมงนะเพื่อนคือไม่ได้ขยับทั้ง24 ชั่วโมงนะ ในขณะกลางวันแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะคะมาขยับทีนึงเพื่อให้ น้ำเกลือเนี่ยมันทั่วๆนะคะ ถุงนี้เราจะต้องทำให้เขาหลวมๆนะเพื่อน นะคะให้หลวมๆ หลังจากเรา ได้ทำการ คลุกเคล้าไว้นะคะ จะเห็นว่านะคะน้ำของเขาเนี่ยจะออกมาเยอะเลยค่ะ นะคะ น้ำจะออกมาเยอะเลยนะคะทีนี้ เราจะไม่นำไปล้างน้ำนะคะ เราจะตากแบบนี้เลยค่ะเพราะเราต้องการความหนืดของน้ำตาลที่ผิวของฝรั่งเนี่ยค่ะนะคะเพราะว่าเวลาเราไปคลุก น้ำตาลคลุกเกลือเราได้ติดง่ายๆนะคะ เราจะเรียงใส่ถาด เอาไปตากนะคะเพราะว่าเราไม่มี ที่อบลมร้อนนะคะ เพื่อนดูนะคะ เขาจะนิ่มแบบนี้นะคะ เข้าดีแล้วนะคะ1 คืน เอามาเรียงเลยค่ะ ถ้าใครมีฝาอบลมร้อนใช้ฝาอบลมร้อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการตาก แต่เราไม่มีเราจะใช้วิธีการตาก ที่ให้เพื่อนๆนะคะ หั่นเนี่ยนะคะ ให้หนาๆหน่อย เพราะว่าเวลาเรา แช่เขานะคะ เขาก็จะบางลงแบบนี้เพื่อน นะคะ ชิ้นเขาจะบางลง พอแห้งแล้วยิ่งบางลงใหญ่เลยค่ะ ถ้าฝรั่ง สุกมานะคะ พอมาแช่ พอเอามาคลุกน้ำเกลือกับคลุกน้ำตาลนะคะ เขาก็จะสุกไปเลยค่ะ นะคะ เขาจะสุกนะคะ ฉะนั้นที่บอกว่าเอาประเภทที่แข็งหน่อย แก่จัดแต่ยังแข็งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แก่จัดแต่ยังแข็งอยู่ เราจะตากแบบนี้นะคะ เพื่อนค่ะ ใช้คอนโดนะคะ ใช้คอนโดตาก นะคะ เราไม่มี ที่อบลมร้อนนะคะ จะใช้วิธีการ ตากจากแดดธรรมชาตินะคะ แดดแรงๆก็ใช้ประมาณ2วันก็แห้งค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ หลังจากที่เราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตากแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราได้ ตากมาได้แล้ว1วันนะคะ ตากมา1วันนะคะ จะเห็นว่าเขายุบลงไปเยอะเลยค่ะ นะคะ แดดแรงๆแบบนี้นะคะ 2วันก็น่าจะใช้ได้ อันนี้เพิ่งได้วันเดียวนะคะ ได้วันเดียว นะคะ จะเห็นว่าเนื้อเนี่ย นะคะ จาก1เซนเนี่ย เหลือนิดเดียวเองนะคะ นะคะ เหลือไม่เยอะเลยนะคะ ถ้าเราตากได้แดดเนี่ยนะคะ แดดดีๆเนี่ยเพื่อน นะคะ สีเขาจะสวยค่ะ นะคะ สีจะสวยมาก นะคะ เขาไม่ดำนะคะ ไม่ดำและไม่แดง นะคะ เพื่อนดูนะคะ ถ้าแดดแรงมากๆนะคะ อาจจะไม่ถึง2แดดนะคะ ฝรั่งหยีของเรานะคะ แห้งใช้ได้แล้วนะคะ ในเวลาแดด2วันนะคะ สามารถเก็บได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะนำมาโรยน้ำตาลเนี่ยนะคะ ถ้าสภาพแบบนี้นะเพื่อนนะ เขาจะแห้งค่ะ โรยน้ำตาลไม่ติดนะคะ เพื่อนจะต้องเก็บใส่ถุงก่อนนะคะ ก่อนออกขายน่ะนะคะ ความชื้นจะเกิดขึ้น พอความชื้นเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็โรยน้ำตาลได้เลยนะคะ โรยน้ำตาลได้เลย กับพริกนะคะ ที่ปรุงรส ก่อนที่เพื่อนจะเติมเกลือเพื่อนต้องชิมก่อนนะคะ บางครั้งแล้วเนี่ยเกลือไม่ต้องเติมนะคะ ถ้าเค็ม ถ้าไม่เค็มค่อยเติมเกลือนะคะ อันนี้เราจะไม่เติมเกลือ เพราะว่าเค็มพอแล้วนะคะ หวานก็เติมอีกนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำตาลอีกนิดหน่อยเท่านั้น เพราะในตัวของเขาเนี่ย มันรสเปรี้ยวไม่มี น้ำตาลที่เราใส่ไปเนี่ย มันก็พอดีนะคะ แต่ถ้าคนชอบทานหวานก็เติมได้ แต่นี้เดี๋ยวเราจะคลุกนะคะ แต่ต้องอบไปก่อน เดี๋ยวมาดูตอนคลุกอีกรอบนะคะสวยมากค่ะเพื่อนนะคะ สวยมากนะคะ เพื่อนดูนะคะ 3 กิโลทำได้แค่นี้เองนะ ได้น้อยมากค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะชั่งนะคะ ว่า 3 กิโลได้เท่าไหร่ ก่อนคลุกน้ำตาล ถึงบอกให้เพื่อนหั่นนะคะ เวลาหั่นเนี่ยต้องหั่นอย่างน้อย1เซนค่ะ ความหนา พอตากแห้งแล้วเหลือนิดเดียว แต่ทานแบบนี้เลยก็อร่อยนะคะ ไม่ต้องไปคลุกน้ำตาลก็อร่อยค่ะ ทานแบบนี้เลยก็อร่อย นี่แห้งแล้วนะคะ พอแล้ว เพื่อนคะ3 โล จากสด3 โลนะคะ เหลือเพียง 6 ขีดค่ะ นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย น้ำของฝรั่งนะคะ ที่เราทำหยีเนี่ย มันจะหายไปถึง 80% เลยนะคะ หายไปถึง 80% เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย การทำฝรั่งหยีเนี่ย มันเหมาะกับชาวสวนจริงๆค่ะ นะคะ เพราะว่าชาวสวนขายไม่ได้นะคะ แล้วมาทำเป็นหยีถึงจะคุ้มนะคะ ถ้าเราคิดแล้วเนี่ย3 กิโล 75 บาทนะคะ 75 บาทเราได้แค่ 6 ขีดนะคะ 6 ขีดทำแล้วเหลือ 7แล้วก็ยังน้ำตาลอีกนะคะ เราใส่น้ำตาลประมาณครึ่งโล ไม่ถึงครึ่งโลค่ะ ประมาณ3 ขีด เราโรยไปแค่นั้น เพราะว่าฝรั่งมันไม่หวาน มันไม่เปรี้ยว ใช้น้ำตาลน้อย เกลือเล็กน้อยค่ะ นะคะ ต้นทุนในที่นี้ประมาณ น้ำตาล3 ขีดก็ประมาณ7 บาท ต้นทุนประมาณ82 บาท เอ้ย ใช่ 82 บาท นะคะ มาทำฝรั่งหยีขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำการตากมาแล้ว2 วันนะคะ แห้งใช้ได้ ทีนี้เราก็มาอบนะคะ ใส่ถุงไว้นะคะ เพื่อให้ความชื้นในเนื้อฝรั่งเนี่ยมันออกมานะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ผ่านมาแล้ว1 คืน ในการที่มาใส่น้ำตาลก็มีแค่น้ำตาล มีพริกป่น แล้วก็มีเกลือนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่ทั้งน้ำตาลและเกลือเนี่ย ต้องชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าเค็มในตัวแล้วเนี่ย ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือ ความหวานนะคะ ถ้าเรายังไม่พอใจก็เติมความหวานไปเล็กน้อยนะคะ เราจะมาคลุกกันค่ะอันนี้จะคลุกให้เพื่อนดูเฉยๆนะคะ เพราะเวลาคลุกเนี่ยต้องนวดด้วยนะเพื่อนนะคะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลแล้วแต่จะใส่นะคะ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความชอบเลยนะคะ พริกค่ะ อันนี้พริกป่นนะคะ เพื่อให้มีรสชาติ คลุกแล้วน่าทานมากค่ะเพื่อน นะคะ พริกสีสวย นะคะ พอเพิ่มพริกเข้าไปสีก็จะสวยขึ้น เอง นะคะ มีสวนฝรั่งเองลองทำนะคะ ทำเป็นสินค้าโอท็อปได้เลยค่ะ หรือทำออกมาขายเนี่ยค่ะ นะคะ ถ้าขายในราคาขีดละ 20 บาท คุ้มนะคะ เพราะว่าเรา 3 กิโลนะคะ เราทำได้เหลือแค่ 6 ขีด นะคะ คิดค่าแรงค่าอะไรเรียบร้อยแล้วก็ประมาณ โลละ 200 บาทค่ะ นะคะ หรือถ้าเรายิ่งมีสวนฝรั่งเอง นะคะ ก็ได้ถูกมากกว่านั้นอีก นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ พร้อมกดติดตามไว้นะคะ จะได้พบกับเทคนิคการแปรรูปผักผลไม้ของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ